นี่มาอยู่กับผมไอ้กาก
กับไอ้เทพ
โอ้โห กับโจรฮีโร่บายหรือไม่
นี่คือโจรครับ นี่คือโจรโปรครับ
มาใครจะเริ่มก่อน
อัน
วันนี้ผมจะมาทำ
ตามติกต๋อกนั่นเอง นี่ก็คือตามติกต๋อก ผมสร้างเองด้วยกับมือ นี่คือจับโล่ นี่คือจับดาบ นี่คือตา นี่ แล้วนั่นก็คือหมวก ไอ้สัส
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย มึงจะสร้างหาพ่อมึงนะ นี่
จะสร้างดิ เอ้ย
ผมจะบอกอะไรอันหนึ่งนะทุกคน
โอเค ไป ใครจะเริ่มก่อน
นี่สามารถเปิดวงจรเรดสโตนได้
ใครจะทำเลือดเฮ็ดก่อน ใครจะทำตามก่อนครับ
ผม
โอเค ชื่อว่า
ฮีโร่บาย มานี่ มาหากูแม่เขาจึงเห็นกูไอ้จ๊ะ
โอเค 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 นี่ ก็เป็นประมาณนี้เลย
ผมจะบอกอะไรอันหนึ่งนะ นี่
นี่
สามารถ ปึ้ง นี่ไง เปิดประตูได้ด้วย
โอ้ มันทำไง นี่คือตามติกต๋อกเลยครับ
นี่จริงเหรอวะ
โอ้โห แม่ง ซีดี แผ่นซีดี XC แฟตตี้ โอเค ดูเขาทำครับ
นี่ก็คือเอาปราสาทนะ หนึ่ง
โอเค
สอง แค่นี้เอง ปราสาทเล็กจิ๋วด้วย
ทำใหญ่กว่านี้ดิ
ไม่ ผมจะสร้างเล็กเอง
สร้างเล็กก็สร้างเล็กดิ โอ้ย
โอ้ย ไม่ปวดเลย
อะไรอยู่วะ
ระวังข้างบน
โอ้ ค่อยวางก็ได้
สองบล็อกไม่ใช่สาม เออ
รู้แล้ว ข้าก็ดูมา
โอเค แล้วก็วาง แล้วก็วางอะไรเหรอครับ
ลาวา
ไอรอน
เฮ้ย ผิด
วางผิดแล้วครับคุณ
นี่วางสิตรงนี้
เออ ใช่ วางตรงนั้นแหละ
เออ ได้รอมันเลย
แล้วก็ต้องวางอะไรอีกครับ
ทุบก่อน เกะกะ
แล้วก็หนึ่ง
เดี๋ยว สอง รอก่อน รอก่อน อย่าพึ่ง
แล้วก็วาง แล้วก็ใส่น้ำเลย
นี่ไง นี่ไง ปราสาทของผม เสร็จแล้ว
แล้วมันจะเป็นอะไรล่ะ
ทุบออก นี่มันก็คือ
ปราสาทเล็ก
ปราสาทจิ๋ว
ขนาดจิ๋ว เข้าในยังไม่ได้เลย
โอ้
คนยังทำใหญ่กว่านี้ ลองทำก่อนนะ
นี่ผมก็ดูทำนะ
ทำใหญ่กว่านี้ก่อนละกัน
อันใหญ่
โอเค แล้วก็ โอ้โห โอเค ของก็มีแค่สามบล็อก สามอย่างนั่นเอง เออ เฮ้ย จะมาทำบอสกู จะมาทำบอสตู จะมาทำบอสตู
เฮ้ย
แอบเรียนลงไปของมันดิ
เออ เดี๋ยวข้าสร้างรอแล้วกันนะ เก็บของไว้ก่อน
เอาเล็กเห็น
ได้ได้หลายว่า
เล็กเห็นคืออายเลย
อย่าทำนะ
อย่าทำใกล้เด้
แต่ถ้าไม่ได้เป็นไรอะ
เป็น อย่ามาใกล้ เดี๋ยวนี้ ต้องไปทำไกลๆ
ๆ แกก็ไปทำดิ
ถ้าเฮ็ดจุกเคอๆ แล้วก็มันจะเชื่อมต่อกันแล้วมันก็จะฆ่าเจ้า ถุย
บ้าไงฮะ
บ้าหรือบ้าครับ เขาไม่รู้ทำนะ เราที่รู้ทำนะ ดู เขาทำบ้าอะไรวะนี่ นี่คืออะไรไม่รู้ เขา
จะเกิดด้วยว่า
เออ ใช่ อย่างนี้ดิ เฮ้ย นั่นเขาทำอะไรวะ
เอ้ย
เฮ้ย เยลโล่บอย แกทำอะไร แต่มาเขาตั้งชื่อมีเซตว่ะ แกทำอะไร เครื่องเก็บชุดเกราะแบบอัตโนมัติละมั้ง โอเค เราต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ โอ้ย โอเค แล้วก็ ปุ๊บ วางบัตเตอร์
สวยไหมล่ะ
โอเค ดู ดู ดูนะ ดูนะ เช้า เช้า เฮ้ย มันไม่เป็นว่ะ
ปรับให้เช้าหน่อย ปรับให้เช้า ปรับให้เช้าหน่อย มาดูผม
อะไร
ปรับให้เช้าแล้วก็ไม่ดู
ปรับให้เช้าก็ไม่ว่า เออ กูบอกเขาอยู่ โอ้ย เอ้า ไอ้โปอนมันออกไปไสละ มันออกไปไสไม่รู้แหละ ทำเซต 0 นี่คือทำเซต 0 ตอนเช้าเลย ไหน แกทำอะไร
ทำ
เก็บชุดเกราะแบบอัตโนมัติละมั้ง
นี่นะ แล้วก็วางเรดสโตน อยู่ข้างล่างมันมีคอมมานด์นะ ดู ดู ดู
รู้แล้ว เรารู้แล้ว เรารู้แล้ว นี่ เอนเดอร์แมน
โอ้
มันไม่มีคอมมานด์นะ กด
กดติ ว้าย มันใส่ให้เลย
นี่ไงเทพ
เทพ
แต่ฮีโร่บายไม่ชอบ
แกเห็นแล้วต้องนำเอาไปใช้
ไปผิงไฟห้องแปะ
ได้วางมือเจ้าบ่า
ไปห้องแปะได้
แกเห็นแล้วต้องนำเอาไปใช้เลย
โอ้
ไปเลยเนาะ
โอ้โห ทุกคน ทุกคน เย้ เย้ นี่แน่
แกเห็นแล้วแกต้องนำเอาไปใช้เลย
ก็ได้ ข้าจะนำไปใช้ได้ไง ตกนี่แหละเอง
สองสามเทื่อแล้ว เอาน้ำไป ป้าแกะลูก
ไป ป้าแกะมา
ป้าแกะลูก
อือหือ กว่าจะบินขึ้นมา
ไป ไปทองอ่ะ
ไป หนาวนะ ไป
นี่ลองทำดู
ไปผิงไฟ ไปห้องแปะ ไป ห้องแปะ
หาดูหน่อย
ไป มา จะทำให้ดู จะทำให้ดู มาดูดิ มาดูดิ
เอา
บึ้งอุ้มไปมิ้ว มือฮ้อน บ่ฮ้อนเป็นไข้แล้วอีก
นายจะทำอะไร
มาวัดวะ
โอเค สีแดง
พ่อมันจะอยากให้
โอ้โห ไฟหมดแล้วครับ อยู่มือถือ เอ้ย
เนี่ยก็
ลากคนเข้า แล้วก็โอเค
แล้วแม่
โอเค อย่างนี้ แล้วก็วางสติ๊กกี้ แล้วบล็อกออฟ แล้วก็นี่นะครับ
นี่แท้
แล้วก็ Minecraft เวอร์ชันนี้แม่นนะครับ 1.2 ครับ ใช่เลย ใช่แล้วครับ ถ้าใครชอบก็ให้กดติดตามนะครับ โอเค ตึ๊ดๆ โอเค
เอ๊ะ บลาอันเดียว
แล้วก็แถบดอ
แต่มางานเธอเป็น
อย่าดอไง ไอฮีโร่บาย
ฮีโร่บายแล้วไง
กลายเป็นเซนเซอร์ฮีโร่บายเหรอ
หมดตัวไอ้ติ๊บอีก เอ้ย ไอ้ติ๊บกระจอก เอ้ย
โอเค แล้วก็เอานี้หนึ่ง
บ่กินแล้วมะ
เออ ใส่
เนี่ย ไป แกะเนาะ
เฮ้ย
ไปเท่าซะ
ไอ้สมชาย
จะน้อยถ้าไปหาเด้อ
สมชายอ่ะฮะ นั่นเงินพี่เอิร์ธนี่นะ
เช็ดนะ
โอ้โห อย่ามาอาฮ่าอาฮี่เลย
นี่ โอ้โห
ตลกมากเลยครับ เอ้ย นี่ มันก็เป็นสีแบบนี้ เอ้ย สนุกว่ะ โอ้โห ไป อู้ เอ้ย โอเค
ทำอะไร
ของนายทำอะไร
อันสุดท้ายตามมา
ไหน ในหีบนี่นะ อะไรวะ
รถนั่นเอง
รถอะไร
รถมันสร้างไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แต่หนึ่ง สร้างตามนี้นะ หนึ่งสอง
ไหน
ดูนะ
ไอ้นี่เหรอ
โอ้ แบบนี้ แล้วก็
โอ้ย
แปะ แล้วก็หนึ่ง สอง เฮ้ย หลีกหน่อย หลีกหน่อย สอง แล้วก็ สาม
นายทำอะไรวะ
ดูก่อนสิ
ถนน
ดูก่อน
ก็ดูแล้ว
อื้อหือ แล้วก็ขั้นตอน
กูก็ดูไง
ต่อไป
ขั้นตอนต่อไปอะไร ฮะ ขั้นตอนต่อไปอะไร
นี่
นี่นะ
มันขยับได้ด้วย เห็นไหม
ใส่แล้วทำไงอีก เออ ใส่แล้วทำงั้นต่อ แล้ววิธีไปทำยังไงฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวข้าบอก นี่ก็คือรถตกแต่งก่อน
ตกแต่งไว้ละ
ดู
ไว ไว ไว
นี่เราก็ใช้เรดสโตนวางไว้ตรงนี้
รถทำไมเล็กจังเลย
บล็อกออฟเรด อุ้ย รถมา ไหน
ขี่ก็ได้ด้วยนะ
ขี่ได้ไหม ขี่ก็ได้ดิ โอ้โห
ให้มันปล่อยมันหนีไป
แอะ
เอ้ย ทุบ ทุบ
มึงเห็นนี่แล้วต้องนำ ต้องนำไม่เอาไปใส่
ฮีโร่บายเลย
ไปใส่
เย่เย่ ปราสาทเล็กของข้า ปราสาทใหญ่
เดี๋ยวก็รู้เอง ถ้านายสัน นายต้องดูก่อน ดูกูทำ แล้วแกต้องนำเอาไป
ใส่
ไม่ใส่ <laughs> ตลก ไม่ตลกเลย
กลัว
เอ้ย เราต้องการเสื้อ โซ่งเกิบ เสื้อ โซ่งเกิบ แล้วก็คอมเพนกิน คอมเพนกิน เพนกินมา โอเค แล้วก็
นี่ก็คือคลิปสุดท้ายนะครับ ที่ C4 สงกรานต์หัวใจนะ
สลามบอกอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ถ้าใครชอบก็กดกระดิ่งและแจ้งเตือนเพื่อให้เราลงคลิปต่อไปด้วยนะครับ ลงคลิปแรกเองนะครับทุกคน
นี่คลิปแรกเลยนะ
อื้อหือ
เราลืม ICE
มันคืออะไร ICE
นั่นก็คือ CE เอ้ย ICE ครับ เอา เฮ้ย เออ ขอบใจที่ปิดให้นะ
ไม่ต้องปิดก็ได้ ทำแบบนี้ เร็วๆ เร็วๆ
ปิด
มันค่ำแล้ว
โอเค นี่เวลา 10 โมงแล้วครับ
โอ้ ฟ้าสวย
นี่เวลาค่ำแล้วนะครับ เราจะปิดคลิปตอนเวลาสร้างนี่แหละ และผมจะให้ไอ้แอนนั่นไปเปิดประตู
โอ้ รู้แล้ว ข้ารู้แล้ว มันเป็นกับดักอะไร
กับดัก ถ้าเราทำอยู่แมปผีนี่
น่ากลัวแย่นะ
น่ากลัวแย่เลย เอ้ย ยังครับ เรายัง
อะไรอีก
เฮ้ย เกือบปิดคลิปไง
ดาบต้องใส่ทำไม
โอเค แกลองสิ แกลองเปิดเลยสิ
เอ๊ะ เออ เพราะว่ามีบล็อก นี่ไง
เปิดใหม่ เอ้ย ฟ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยว วงจรไม่ต่อถึง
เอาเลย
เดี๋ยว ยัง ยัง ยังไม่ถึง
ถึงแล้ว
วางบล็อกใส่ก่อน
ถึงแล้วนะ
โอ้โห น่ากลัวจังเลย ปิดคลิปเลย
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์เลย กระทืบไลค์
กระทืบไลค์
1,000 ไลค์นะครับทุกคน
โอ้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์เลย
กดกระดิ่งแจ้งเตือน ปิดคลิปเลย
ปิดคลิป คลิปนี้ขอตัวลากันก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ